สำรวจอะไรจ้าน้องสุดสวย <laughs> นักสำรวจประจำบ้าน นักสำรวจประจำบ้านเหรอคะ จะสำรวจอะไรเอ่ย ฟังเสียงนกร้องก็แล้วกันน่ะ ฟังเสียงนกร้องก็แล้วกันนะนะสุดสวยยังจะสำรวจอีก โอ้ยรับเล็บใหญ่เลย ตายตายตาย โอ้โห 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 ปีนต้นกล้วยเลยเหรอลูก หนูเก่งใหญ่แล้วนะ เก่งนะ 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 โอ้โห ปีนต้นกล้วยดูสิ โอ้โห กระโดดลงกระโดดขึ้น เก่งจังเลย น้องสวยๆเก่งจังเลย เก่ง